นี้ผมมาแจกกางเกงกับเสื้อนะครับ เราอยู่ที่หนองปือนะครับ สนามสุขภาพหนองปือนะครับ ก็ผมจะมาแจกเสื้อกับกางเกงนะครับ ผมจะเอาไปซ่อนไว้ แล้วทุกคนก็ไปหากันเอาเองนะครับ เดี๋ยวไปดู
นี่คือสวนสุขภาพหนองปือหรือว่ามาบสองนะที่ผมเอาของมาซ่อนไว้ทุกคนก็มาหาดูกันได้นะครับ
นี่จุดแรกของเรานะครับ
นี่คือจุดแรกที่ผมซ่อนเอาไว้นะครับ ใกล้กับโรงเรียนนะครับ นี่คือจุดแรกก็ฝาก
ซ่อนไว้แล้วตรงนี้
ติดตาม TikTok ผมด้วยนะครับ
ใครอยากได้ก็มาเอานะ
ตอนนี้ครบ 300,000 คนแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับนี่คือจุดที่2นะครับ
ตัวที่สองของเรานะครับอยู่ตรงนี้นะครับ
ที่ผมซ่อนเอาไว้ก็ห่างจากโรงเรียนมานิดนึงนะครับ
โอเค
ลงมาข้างล่างนิดนึง
มาเอากันทุกคน
แล้วนี่เป็นจุดที่ 3 นะครับ
สามกางเกงของเรามันต้องยากๆหน่อยทุกคน
ใครต้องปีนต้นไม้เป็นหน่อยนะครับ กางเกงมวยผมมันต้องยากนิดนึงครับโอ้ก็ฝากติดตามแฟนเพจผมด้วยนะครับ ตอนนี้ครบ 60,000 คนแล้ว ก็อยากให้ทุกคนมาติดตามแฟนเพจผมเยอะๆนะครับ ผมจะโพสต์แฟนเพจก่อนตลอดนะครับเพราะแฟนเพจได้ตังค์ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับ
กางเกงของเรามันต้องยากๆหน่อยทุกคน